บางอย่างความเคยชินก็ทำให้เกิดกิเลสที่มันเกิดความโลภหลงโดยไม่รู้ตัว เขาเรียกว่าเกิดความยึดมั่นหลงเข้าไปอยู่ในความเคยชิน โดยเฉพาะอุปนิสัย อุปนิสัยเนี่ยสร้างสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางทีมันก็มาจากการกระทำที่มันเกิดเป็นความเคยชิน อย่างเช่นมีอะไรเข้ามาก็จะคิดไปในทางนี้เข้าโก อะไรก็เข้าโก เข้าโก เข้าโกตัวเองที่ตัวเองมีจิตใจเป็นปฏิฆะเกลียดชังอะไรต่างๆ ปรุงแต่งอยู่ในทางนึกออกไหมจะทำอะไรกับไม่ได้เห็นตัวเอง กลับไปให้ความสำคัญยินดีกับการกระทำอาการของคนอื่น ที่ว่าจะทำให้ถูกใจเราไหม ถูกใจเราไหม แบบเนี้ยใช่ไหม ถูกผิดไหม ทุกข์ไหมคนแบบเนี้ย คนแบบนี้ก็ยังไม่เห็นทุกข์ของตัวเอง ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจของตนเอง ความระแวงแคงจิต ความวิตกจริตสงสัย มันไม่ได้ทำให้จิตใจของคนคนนั้นจะหาหลักหายึดอะไรได้ นอกจากว่าเกิดเห็นแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นแบบเนี้ยจะอุปนิสัย เรียกว่าความเคยชินเนี่ย มันกลายเป็นกรรม อาจจะไม่ได้ทำบาปแต่กลายเป็นกรรมที่สะสมมามากๆ จนกลายเป็นวิบากกรรม เพราะไม่สามารถหลุดพ้นจากช่องทางการกระทำซ้ำๆจากอุปนิสัยและจิตใจของตนเองไปได้เลย กลายเป็นความยึดมั่นหลงงมงายอยู่ในช่องทางวิบากที่ตัวเองทำกรรมนี้จนกลายเป็นวิบาก นึกออกไหม ทั้งที่ไม่ได้ทำกับใครนะ ทำกับตัวเองนี่แหละ ก็กลายเป็นความงมงาย ไม่ตื่นรู้ขึ้นมา